ว่า ถ้าเราไปซ้อมมันหลิงจะกลับลำบากจะไปเจอแบบแถวแถวนู้นไหมอะไรเงี้ย
เย่เย่สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันยอง รอ reaction Stray Kids ไว้รอดูนะครับ วันนี้รอดูหนังแล้วครับทำสีผมใหม่แล้วครับใช่ครับ What are you doing mm, uh, on the way back to my place ไปไหนครับกลับบ้านครับทำผมใช่ครับไปตัดผมทำผมมาครับ Waiting for concert uh very soon สวัสดีครับ สวัสดีอู ยานะ พี่หนูปิดเทอมแล้วเข้าสู่วงการ ฮะพี่หนูเปิดเทอมแล้วอ๋ออ่านยังไงจากเปิดเป็นปิดวะพี่หนูเปิดเทอมแล้วเข้าสู่วงการการศึกษาเป็นกำลังใจให้นะครับ แบบนี้เรียกสีอะไร ไม่รู้ครับ ฝนตกหนักมากแถวไหนครับตรงแถวบ้านผมยัง ไม่ตกแต่คิดว่าอีกไม่นานไม่เกิน ชั่วโมงไม่ไม่เกินหรอกถ้ายังวิ่งอย่างนี้อยู่นะหมายถึงแบบ
มีการรวมตัว
มุมเดิมที่เดิมจุดเดิมไง ว่างทำ unbox ยังทำแล้วครับรอตัดครับผม เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับ กำลังทำการบ้านอยู่เลยพี่ชาก็ มีสมาธิเยอะๆนะครับผมอยากเปิดฟังด้วยก็ได้แหละแต่ว่ามีสมาธิทำการบ้านด้วยครับ พี่กระชามีงานเปิดไวๆนี้ไหมคะ
อีเวนต์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนครับไวสุดคือสิ้นเดือนขอเตรียมงานก่อนพี่แกะของขวัญยางแก่แล้วครับ ติดตามมานานแล้วค่ะว่าแต่พี่ชื่ออะไรคะ เอ่อเมื่อตอนเด็กๆทุกคนเรียกผมว่าน้องโคครับผม เอ่อเด็กชายนนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์ครับ เกิดที่อำเภอเมืองครับจังหวัดนครราชสีมาครับผมอยู่โคราชได้ถึงประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณสองขวบปะน่าจะประมาณนั้นนะครับเริ่มเข้าแบบเตรียมอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเหตุให้ต้องแบบย้ายมากรุงเทพครับผมพอย้ายมากรุงเทพแล้วเนี่ย ก็ผมก็ไม่รู้จักกรุงเทพเลยครับเข้ามาเรียนที่แรกก็น่าจะเป็นเอ่ออนุบาลเดลล่าครับ อนุบาลเดลล่า อือหือ ใช่แล้วเข้ามามาเรียนมาอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยครับ เผื่อแบบไม่รู้จักกันจะได้รู้จักกันนะครับผม kachanontanun ครับ โตมาชื่อเต๋าคชา น้อนโคก เปิดประวัติศาสตร์เด็กชายนนทนัน แสวหยอก งานสิ้นเดือนนี่คือสิ้นไหนสิ้นกรกฎาสิครับ
อ๋อขอโทษเข้าใจผิด
วันนี้สามสิบกรกฎาคมมีอีเวนต์อะไรของขวัญไม่มีส่งส่งเลขบัญชีมาหน่อยพี่ฟิลเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดศูนย์หกสองเจ็ดธนาคารกสิกรเนี่ยผม เออ ไล่มาซะยาวก็เห็นถามว่าไม่รู้จักผมก็กลัวจะแบบ เราเล่นไม่มีอะไรหรอกผมกวนตีนนี่เฉย มันอดไม่ได้ <laughs> ไปไหนคะกำลังกลับบ้านครับ แต่เดือนนี้มิถุนาใช่เดือนนี้มิถุนามีสิ้นเดือนกรกฎาครับ ขอโทษครับ จะหูยแจกเบอร์บัญชีซะงั้น ผมสีเริ่มจางแล้ว ผมไม่ทำผมมาครับมันจางเพราะทำครับ คุณพี่ต้องการคนนั่งข้างๆไหมอยากได้พอดีเลยครับข้างนี้นะ <laughs> ไม่ได้เหรอ ปั่นไปเจอพี่กระชาปั่นกลับหนูสู้ชีวิตมาก หยอกนะขำๆนะ สนุกดีครับ ตัดผมด้วยเหรอนิดหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันนะใครที่เดี๋ยววันนี้เจอกันนะครับเจอกันที่เอ่อ เจอกันที่ Twitch นะน่าจะเป็นช่วงแบบ ไม่กล้าบอกเวลาเลยเมื่อวานบอกเวลาไปสองทุ่มแล้วโผล่มาเกือบสามทุ่มอ่ะกลัวแบบเวลามันไม่แน่นอนอ่ะ
กลัว
แต่คิดว่าน่าจะมาแบบ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งสามทุ่มประมาณนั้นนะผมจะพยายามมาไม่เกินนั้นฮะ หนูขอกำลังใจเรียนพรุ่งนี้หน่อยหนูก็ต้องกินข้าวเย็นก่อนนะคะหนูจะได้มีแรงในการแบบทบทวนอ่านหนังสือ แล้วก็ มีสมาธิเยอะๆนะฮะ แบบ รีแลกซ์ผ่อนคลายรีบเข้านอนไม่รู้เกี่ยวไหมแต่คิดว่าน่าจะแบบทำให้มีสมาธิเยอะขึ้น คืนนี้เก็บแต้มเสาอีกไหมเฮ้ย ครับ เจอกัน ตัดผมแล้วก็เด็กลงไม่เชื่อจากสี่สิบแล้วสามสิบสามอ้าว ไม่ใช่แล้วหูแค วันนี้ดู happy สดใสมากสองทุ่มแล้วมีขำ สองทุ่มสามทุ่มครับ เกมยังเม้นไม่ได้มองอย่างเดียวเราเปลี่ยน username ก่อนได้เลยครับพี่ปุ้มสบายมากครับ วันนี้ขาสั้นหรือขายาวขาสั้นครับ รอที่ Twitch เจอกันนะครับ พี่กระชาเหมือนคนอายุสามสิบ ใช่ ก็สามสิบไงปีนี้สามสองไง หนูนอนตีหนึ่งค่ะงั้นหนูก็ต้องน่าจะนอนเร็วขึ้นนะ ยังไม่เริ่มยังไม่เลิกงานวันนี้ทำโอที ฮึบๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆครับ จะได้สดชื่นสดชื่นนะครับขอออฟโรดคืนนี้ได้เด ทำไมถึงชอบออฟโรดอ่ะผมขับออฟโรดมันมันมันดูเป็นโลเป็นพายกว่าครับ ถนนปกติใช่ไหม สวัสดีครับวัยรุ่นกายภาพสวัสดีครับ หิวข้าวแล้ว ก็พอดีแหละมื้อเย็น พี่มองด้านนี้ก่อนเออ พี่ชาร้องปีกรักให้ฟังหน่อยโอ้เพลงมันนานแล้วใครจะไปจำได้ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป ด้วยแรงรักทะยานโลดไปแม้จะสาหัสจะหนักหนาก็จะไม่ท้อไม่ท้อแต่จะขอเดินหน้าไป พี่ชาฝนตกไหมใกล้แล้วแหละ เห็นไหมทุกคนน่าจะเห็น มืดไปทางบ้านเลยอะ สีผมตอนนี้มีกี่สีสองสีแหละครับสองสีเนาะ สอง มั้ง เบนเทนคุณพี่เคยซักปะคะหมายถึงอันนี้ไอ้ไอเนี้ยเหรอ <laughs> พูดเลยนะว่าอยู่กันมาเป็นสิบปีเออบางทีต้องเอาไปซักบ้าง กายภาพอีกนานไหมรอดูพี่ stream เกมแล้วหายเครียด ได้ครับยินดีครับทุกคนมา คุยกันมาเจอกันตอน stream ผมก็แบบรู้สึกดีครับ รู้สึกแบบไม่แปลกว่าแบบกูนั่งทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ทำไมเราเห็นสามสีเลยวะเอาแล้ว Hi คชา I love you I like that song the เอ็ม วี makes me sad Thank you so much เน่าแล้วมั้งเบนเทน ใช่เบนเทนมันเป็นสิบปีใช่ครับ ถ้าฉันเจอคุณที่ถนนในอนาคตฉันจะถ่ายรูปกับคุณได้ไหม Of course sure สีผมเหมือนขนแมวสามสี พี่ stream ในไหนคะ stream ใน Twitch ครับผมใน Twitch Channel ชื่อว่า Brothers Gamer Official ครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปฝากไปไปกด ไปกดติดตามให้กันก็ได้นะครับผมจะได้เจอกัน You here Yep ทำสีให้แยกกับน้องบุญออกใช่ไหม แต่จะได้ไม่แบบหลงกันไม่งั้นจะกลายเป็นแบบ มีจะมีบุญแบบเวอร์ชันปกติแล้วก็ บุญเวอร์ชันพกพา <laughs> อีกหนึ่ง ไม่ได้ ดูผ่านลิงก์อ่ะไม่มีแอปขออภัยที่ไม่ได้คุยด้วยนะสบายมากครับเข้ามาเข้ามาดูเข้ามาแบบดูแล้วแบบ ดูแล้วฮาดูแล้วแบบ สนุกผ่อนคลายก็โอเคแล้วครับ I love the rain. I like to dance to dance in the rain. mm. Raindrop keep falling on my head. พี่คชาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ชื่อคชาครับชื่อจริงชื่อนนทนันครับ นามสกุลอัญชุลีประดิษฐ์ครับผมชื่อเล่นเก่าชื่อน้องโคครับ ไอ้ครบเราก็ดูผ่านลิงก์อ่า หรือไปโอดไปไปโอดไปโอดแอป <laughs> ไปโหลด <laughs> ไปโหลดแอปมาได้นะครับแอป Twitch นะครับผม พี่คชาทำไมหนูเกิดที่ไทยแต่ทำไมใจหนูอยู่ที่พี่ ประวัติเด็กชายนนทนันอีกรอบเอาอ่ะ <laughs> พอแล้ว เล่นเล่าเองก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้มี Rose in the House ใช่ครับผมสามทุ่มครึ่ง ฝากติดตามด้วยนะครับที่เอ่อ YouTube นะฮะ Channel ของ The ดี เอ็น ดี ที เอช นะครับก็ ผมไปกด เป็น Membership มาแล้วผมไปนั่งดูตัวเองมาแล้ว หัวจะปวด <laughs> ถอดสมองก็ฝากทุกคนด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็น Membership นะฮะ ก็ ก็ ฝากด้วยนะครับผม พี่จะถ่ายซีรีส์ไหมมีแฟนยังไอ้ แล้ว อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะพี่สวัสดีครับ โอเคทุกคนผม ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้เนาะสองสามทุ่ม นะครับผมก็ใครเดินทางกลับบ้านก็สู้ๆนะครับเหมือนฝนจะเริ่มตกแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ผมไปก่อนละถึงบ้านแล้วบ๊ายบาย